สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องทาวันนะครับ อันนี้คือผมจะมาบอกว่าผมเปลี่ยนชื่อช่องใหม่นะครับ แล้ววันนี้ ผมไม่ได้จะมาทำ challenge นะครับ แต่ผมจะมาบอกว่า เป้าหมายของผมก็เหมือนกับยูทูบเบอร์คนอื่นแบบทั่วไปเนาะก็คือได้พวก แสน sub อะไรพวกเนี้ย ผมก็จะทำ challenge ต่อไปเนาะเพื่อจะได้เป้าหมายนั้นอะ โอเคนะ ก็ช่วยกด subscribe กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย